เคล็ดลับลับสมอง บริหารจิตพิชิตปัญญา เบื่อไหมกับการเรียนที่ง่วงเหงาหาวนอน อยากเก่งขึ้นฉลาดขึ้น แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน คลิปนี้มีคำตอบ การบริหารจิตใจไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด มันคือการฝึกให้จิตใจเราสงบมีสมาธิ และพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เหมือนการลับมีดให้คมพร้อมใช้งานเสมอ จิตใจที่สงบจะช่วยให้เราจดจ่อกับสิ่งที่ทำได้ดีขึ้นไม่วอกแวก ไม่ฟุ้งซ่านทำให้เราเข้าใจบทเรียนได้ง่ายขึ้น และจำได้นานขึ้น สมาธิคือการที่จิตใจเราจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือการฟังครูสอน หรือแม้แต่การหายใจเข้าออก ลองฝึกสมาธิง่ายๆแค่วันละ 5 นาที เริ่มจากการนั่งสมาธิหายใจเข้าออกลึกๆแล้ว จดจ่ออยู่กับลมหายใจจะช่วยให้จิตใจสงบขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การบริหารจิตใจและการฝึกสมาธิเป็นเหมือนการลงทุนในตัวเอง ยิ่งฝึกฝนมากเท่าไหร่ผลตอบแทนก็จะยิ่งคุ้มค่ามากขึ้นเท่านั้น อยากเป็นนักเรียนที่เก่งขึ้นฉลาดขึ้น และมีความสุขมากขึ้น เริ่มต้นบริหารจิตใจ และฝึกสมาธิตั้งแต่วันนี้ อย่ารอช้า ลองฝึกสมาธิ 5 นาทีวันนี้แล้วมาแชร์ผลลัพธ์ในคอมเมนต์กัน กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้เคล็ดลับดีๆนี้ด้วยนะ